เอาลองมาชม หลวงพ่อเงินกันบ้าง หลวงพ่อเงินพิมพ์นี้ เป็นพิมพ์ขี้ตา สามชาย เป็นหลวงพ่อเงิน จะเป็น รูปหล่อที่สร้างก่อน รูปหล่อพิมพ์นิยมแต่โดยความเป็นจริง อาจจะสร้าง ในคราวเดียวกัน ในยุคเดียวกันหรือในรุ่นเดียวกันก็ว่าได้ เพราะจะมี รูปหล่อที่เป็นพิมพ์นิยม มี หลายวาระด้วยกัน ไม่ใช่มีเฉพาะวาระที่ อยู่ในหนังสือเท่านั้น แต่เป็นเป็นการสร้างที่อยู่ในวาระกับชาวบ้านเขา เราจะสังเกตได้ ง่ายๆหลวงพ่อเงิน ถ้าเป็น พิมพ์ขี้ตา สามชาย โดยส่วนใหญ่หัวของท่านตรงตรง ตรงช่วง หัวนี่ก็จะ มีหยักเข้าไปนะจะจะเป็น ค่อนข้างจะเห็น เกือบทุกองค์เลยก็ว่าได้ อันนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ที่เราจะมองแต่ในส่วนของการที่เราจะดูจริงๆอ่ะผมก็อยากจะให้เพื่อนๆ ได้ดูกันว่า พระหลวงพ่อเงิน ถ้าเราจะดูว่าถึงยุคไม่ถึงยุค เราก็ดูตรงเนื้อของท่าน ว่าเนื้อของท่านที่ที่ เราเห็นกันอยู่ เป็นเนื้อที่ ความเก่ามีไหม มีความวาวไหม มีลักษณะเป็นแบบไหน เนี่ยก็คืออยากให้เพื่อนๆเนี่ย ได้ศึกษาจากของจริง ซึ่ง บางท่านอาจจะเห็นตำหนิไม่เหมือนกัน ฉะนั้นส่วนที่เป็นตำหนิเนี่ยผมเองผมจึงไม่ค่อยไม่ค่อยไป แนะนำให้เพื่อนๆดู เพราะตำหนิพระรูปหล่อ อย่าลืมว่าพระรูปหล่อนี่มีเอกลักษณ์เป็นเฉพาะองค์ แต่ละองค์ ก็จะมีเอกลักษณ์ ออกมา ไม่เหมือนกัน เวลาเท เราก็ต้องนึกถึงข้อเท็จจริงว่าเวลาเท หล่อนี่ น้ำของ ทองเหลือง หรือน้ำของโลหะที่ใช้เนี่ย วิ่งเข้าไปอาจจะวิ่งไม่ ไม่สุดก็ได้หรืออาจจะวิ่งแล้ว อาอาจจะแห้งตัวก่อน ยังไม่เข้าไป มันก็อาจจะมีเว้ามีแหว่งหรืออาจจะเกินนะมันล้วนล้วนเป็นไปได้ทั้งนั้น นะเพราะว่าอะไรเพราะว่า พระรูปหล่อ มีทั้งส่วนที่เกิน มีส่วนที่ ขาด แต่ละองค์ ไม่เหมือนกัน เพราะถ้าเหมือนกันแล้วคงไม่ใช่พระรูปหล่อ คงเป็นพระปั๊มแล้วเพราะพระปั๊มเนี่ย จะเหมือนกันเกือบทุกองค์ ถ้าปั๊มในบล็อกเดียวกันยกเว้นว่า ปั๊มจำนวนมากก็อาจจะเปลี่ยนบล็อก อาจจะไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นนี่ ถ้าเป็นบล็อกปั๊ม เขามักจะมีการเปลี่ยนบล็อก เราจะสังเกตได้ว่าบล็อกปั๊ม อย่างของหลวงพ่อเดิมก็มีถึงสี่บล็อกด้วยกัน แต่ถ้าเป็น บล็อกที่ เป็นหุ่นสำหรับหล่อแล้วเนี่ย จะ ไม่เหมือนกัน กับการปั๊ม แต่ การหล่ออย่าลืมนะว่า อาจจะทำเป็นหล่อคราวหนึ่ง ให้พร้อมกันเนี่ยประมาณ สิบองค์ หรือสิบห้าองค์ ถ้าสิบองค์ เราก็ต้องไปคำนวณดูว่าถ้าสิบองค์เนี่ยถ้าสร้างร้อยนะถ้ามีหุ่นอยู่สิบ สิบหุ่น ถ้าสร้างร้อยองค์เนี่ยก็แสดงว่าจะต้องเหมือนกันแค่สิบองค์ ในในแต่ละหุ่นจะต้องเหมือนกันแค่สิบองค์ จะเหมือนกัน ทั้งหมดร้อยนี่เป็นไปไม่ได้ เราต้องนึกถึงหลักของความเป็นจริงตรงนี้ก่อนเวลาเรา ดูพระรูปหล่อเพราะฉะนั้นนี่ คนที่ชี้ตำหนิ ว่าจะต้องมีตำหนิอย่างโน้นมีตำหนิอย่างนี้ เพียงเพราะ อยากจะให้ เราคิดว่าเขาเก่ง เขารู้จักตำหนิอย่างดี แต่สิ่งที่ผมเองเนี่ยผมอยากจะให้เพื่อนๆ ฝากเป็น ฝากเป็นข้อคิดให้กับเพื่อนๆ ก็คือพระรูปหล่อ สร้างร้อยหนึ่งโอกาสจะเหมือนกันมีเพียงสิบองค์ ในหนึ่งร้อย จะไม่เหมือนกันทั้งหมด ทุกองค์ ใน ทุกองค์ในร้อย ฉะนั้น ถ้าเรา รู้ ลักษณะหรือรู้ข้อเท็จจริงอย่างนี้ ผมจึงไม่อยากจะให้เพื่อนไปเสียเวลากับการไปจดจำ ว่า พระรูปหล่อจะต้องมีตำหนิที่ตรงนั้นตรงนี้ บล็อก มันจะต้อง มี จุดมีอะไรนะที่ที่เขา ตั้งเอาไว้แต่สำหรับผมเองเนี่ย ผมให้ดูหนึ่ง ในเรื่องของหน้าตา ที่มีส่วนคล้ายไหม สองก็คือ มวลสารมวลสารถึงยุคไหม เราต้องดูมวลสารว่า ถ้ามวลสารถึงยุค ก็ถือว่าโอเค แต่ถ้าตราบใดก็ตาม มวลสาร เรามองยังไงก็คือไม่ถึงยุค เนื้อก็ยัง ไม่เก่า เราก็เราก็อาจจะตีเป็น เนื้อยังใหม่อยู่ฉะนั้นจึงขอฝากสำหรับคลิปนี้ไว้แต่เพียงแค่นี้ครับ